วันนี้เราจะไปท่องยุทธภพไปเจอกับเจ้าสำนักสี่ตำนานแห่งเยาวราช ถ้าเป็นข้าวหมูแดงอ่ะไม่เคยเห็นร้านไหนทำแบบนี้มาก่อน นี่รวมเบ็ดเสร็จรวมแล้วกี่ปีอ่ะแปะ
ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปี ต้องมีแต้มจุดแดงๆแบบนี้ด้วย นี่คือแบบซาลาเปาโบราณ เอออุ๊ย โบราณมาก กี่ปีแล้วนะพี่แปดสิบปีแล้ว อากาศร้อนๆคือเดินมาเจอแบบนี้คือแบบ the best ดีที่สุด ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จันอยู่ย่านแผ่นดินเกิด <laughs> ย่านเยาวราชไชน่าทาวน์นะคะ ปกติก็คือเราจะมาตะลุยกันช่วงกลางคืนบ่อยแล้วใช่ปะวันนี้เรามาแบบกลางวันแสกๆบ้างค่ะ เราจะไปท่องยุทธภพไปเจอกับเจ้าสำนักสี่ตำนานแห่งเยาวราช ต้องบอกเลยว่าวันนี้ถ้าอายุน้อยกว่าเจ็ดสิบปีนะ ไม่ไป เราไปร้านเกินเจ็ดสิบปีเท่านั้น ไป ไปเลย ถึงแล้วร้านนี้ค่ะ เซี้ยเหล่ายี่ห่อ <laughs> ไป ข้ามถนน ปกติอ่ะอันนี้เขาเป็นร้านข้าวหมูแดงใช่ไหมข้าวหมูแดงเวลาเขาจะมีมันก็จะมีไข่ต้มที่นี่ไข่ต้มเขาไม่เหมือนใครเธอ มาดู โอ้ ทุกคน ไข่แบบไข่ต้มเป็นไข่พะโล้ยางมะตูมใช่ปะยางมะตอยยางมะตูมถูกแล้ว <laughs> ไข่พะโล้เราเคยเห็นเพราะว่าเรากินเอ่อพวกขาหมูพะโล้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเป็นข้าวหมูแดงอ่ะไม่เคยเห็นร้านไหนทำแบบนี้มาก่อนอืมคือวิธีการดูไข่พะโล้เนี่ยนะว่ามันเข้าเนื้อเข้ารสหรือเปล่าคือเธอดู เห็นไหมเห็นความแบบสีน้ำตาลที่มันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไข่ปะ เออถ้าเป็นแบบร้านอื่นที่เขาไม่ได้เคี่ยวหรือไม่ได้ต้มนานพอนะมันจะแบบมันจะน้ำตาลแค่เปลือกแล้วข้างในมันจะขาวจั๊วะเลยซึ่งอันนั้นมันจะไม่หอมแต่ว่าอันนี้คือเข้าเนื้อซึมลึกแน่นอนดูดิว่าเข้าเนื้อแค่ไหน หอมมาก ข้าวหมูแดงก็คือต้องดูน้ำราด คือน้ำราดอันเนี้ย มันไม่ได้แบบบางร้านมันจะเหนียวแบบ เหนียวแป้งอ่ะอันนี้มันคือเหนียวแบบเคี่ยวนานอ่ะเป็นเกรวี่ <laughs> เป็นแบบเกรวี่ขอไปที่เกี๊ยวมั่งเนาะ เกี๊ยวกุ้งคำใหญ่มาก อ้วนสุดๆนี่คือแหวะดู นี่นี่นี่ กุ้งเต็มตัวเลย ไม่ได้มาแบบเป็นแบบวิญญาณ อืม อืมก็เจียงเจียงคลุกใสอะลื่นคอแต่ว่าหอมแบบก็กลมกล่อมมาหวานกระดูกหมูอะ เกี๊ยวจุ้งอร่อยจุ้ง
คำโตเหมือนกันนะ
อืม
เรากินคำโตเหมือนกันนะ
ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่เก้าค่ะทุกคนเปิดมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ปี ปูชนียบุคคลท่านหนึ่ง <laughs> ปักหมุดมาก็ได้เลยเซี้ยเหล่ายี่ห้อนะคือเข้ามาในซอยแปลงนาง ยี่สิบเมตรขวามือมาถึงหิวกำลังดีแล้วก็กินไปเลยอร่อยจุกๆฟินๆเราไปต่อกันที่ร้านต่อไปแต่เดี๋ยวนะปกติหน้าวัดนี้คือวัดมงคลสมาคมจะต้องมี อาแปะคนหนึ่ง ขายขนมจีบแต่วันนี้ขนมจีบนั้นได้กลายเป็นก้านยาว <laughs> ไม่ใช่เนาะ แต่ยังไม่ออกมาน่าจะยังอยู่ในบ้านอยู่เพราะว่าเขาจะออกมาตอนสายๆงั้นเราก็ต้องรอเหรอไม่เราจะไปถึงบ้าน เข้าไปซอยพิพากษาสอง ดูซอย ใครก็อาจจะสงสัยว่าเลี้ยวไปได้ไหมไปได้ นี่เป็นไง โอ้โห มองตรงไปจะเห็นป้ายเลยร้านขายขนมจีบ นี่เจอแล้ว สวัสดีค่ะ ทุกคนอยากจะให้เห็นซึ้งนึ่งเป็นทองเหลืองดั้งเดิมแบบเดิมๆน้ำจิ้มกระป๋องทุกอย่างแต่ดูสะอาดสะอ้าน แปะ แทงเกียร์
กินเกียร์กินเกียร์ <laughs> ต้องกินเกียร์มาก่อน
<laughs> เออนะสุขภาพดีแปะยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะแปะ
ครับผมแปดแปดสิบละ
แปดสิบแล้วเหรอคะ
ครับผม
ขายมาตั้งแต่อายุอะไหรคะ
สิบขวบ
ขายมาตั้งแต่สิบขวบนี่
ของรุ่นที่สามแล้ว
รุ่นที่สามแล้ว
อืมมากับรุ่นที่สามแล้ว
โอ้อะคืออาแปะเป็นรุ่นที่สามเหรอเป็นสูตรตั้งแต่
อ่า สูตรโบราณตั้งอากงอากงผม
เป็นอากงของอาแปะอีกทีหนึ่ง
เออใช่ครับ
<laughs> โอ้โห นี่รวมเบ็ดเสร็จรวมแล้วกี่ปีอะแปะ
ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปี
ครับ <laughs> ครับผม
สุดยอดเลย มันพอดีคำอ่ะมันก็อร่อยอ่ะแบบเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆกินอ่ะอืม รสชาติเหมือนแบบ มาม่าทำให้กินที่บ้านอย่างเงี้ยแบบนั้นน่ะรสชาติแบบนั้นน่ะอันที่
<laughs> ที่ว่าอร่อยกว่าใส่เครื่องเยอะ
ใช่
ใส่เครื่องของตั้ง
ต้องตวงเลยใช่ไหม
โอ้ยพอแล้วมั้งพี่
แป๊บหนึ่งไอ้เกต ทำหกไง
ใช้นาทีชุลมุน
รสชาติแบบถ้าเป็นคนสมัยนี้เขาก็จะบอกว่ารสชาติแบบ homey อ่ะนึกออกไหมเวลาเราไปกินร้านอาหารอะไรเงี้ยเนาะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากไปกินร้านที่มัน feeling homey ก็คือขนมจีบอันเนี้ยของอาแปะก็คือเป็นแบบ feeling นั้นเหมือนแบบมาม่าทำให้กินที่บ้าน นี่มาอีกแล้วไอ้ไอ้เอ้ยไอ้เก็ต
ถ่ายรูป ไม่ถ่ายรูปก่อนดิ
เอาถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะเอากลับมาจะเท่าเดิมไหม เอาแปะบอกทุกคนหน่อยย้ำอีกทีนึงนะขายทุกวันนะมาได้เลยทุกวันให้รีบมาประมาณสิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปกันแล้วกันเนาะอืม
เออถ้าพูดถึงว่าเก้าเก้าโมงที่บ้านก็มีละเก้าโมง
เก้าโมงเข้ามาเลยตามที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะเราบอกเขาไปแล้วในคลิป
เออ เก้าโมงก็มี
กี่โมงหมด
มันก็บ่ายสองโมงที่บ่ายโมงครึ่งก็หมดละ
รีบมานะคะทุกคน
<laughs>
<laughs> แล้วเจอกันแข่งเกียร์แข่งเกียร์นะคะ
กินเกียร์กินเกียร์
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับจ้ะ
นี่สุดยอด ดีใจอ่ะ เย้คิดถึงมาม่า <laughs> กินแล้วคิดถึงมาม่า ไปเมื่อกี้กินขนมจีบไปแล้วมันก็ต้องคู่กับซาลาเปาหรือเปล่า <laughs> ไปร้านนั้นเลยกูหลงเปา สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะมาซื้อซาลาเปาค่ะ
อ๋อได้ครับรอแป๊บ
ได้ค่ะ นี่นี่นี่มาดูเมนูเมนูเมนูหมูสับไข่เค็มหมูแดงมันโถเผือกกวนหมูสับจากพืชมีงาดำถั่วหวานงาขาวอุ้ยฉันอยากกินเผือกงาดำหมูสับไข่เค็ม <laughs> ก็คือทุกอัน กูหลงเปาเป็นสูตรโบราณใช่ไหมคะ
ได้จิ๋วโบราณ
แต้จิ๋วโบราณเห็นไหมเมื่อก่อนอ่ะจนกินซาลาเปาเด็กๆอ่ะมันก็จะเป็นสีเหลืองๆแล้วพอแบบโตขึ้นมาแล้วหาซาลาเปาที่มันเป็นสีเหลืองแบบนี้ไม่มีแล้วมันจะเป็นแป้งขาวๆ
ใช่เดี๋ยวนี้ค่อนข้างหาทานยากนิดนึงครับแบบ
เออขอดูได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับอันนี้เปิดเลยไหมฮะ
เปิดเลยไหมเปิดเลยนะ ว้า นี่แหละเธอ ต้องมีแต้มจุดแดงๆแบบนี้ด้วยนี่คือแบบซาลาเปาโบราณ
ก็คือแบบโบแบบโบราณมากโอเค
เอออุ๊ย โบราณมาก
โบราณมาก
หมายถึงว่าเคยเห็นตอนเด็กๆเอ้ยก็ไม่ช่วย <laughs> ไม่ได้ดีขึ้น
จริงๆสูตรนี้คือแบบมีมาเกินร้อยปีแล้วอะครับก็ก็ห้ารุ่นละ
ห้ารุ่นแล้วเหรอคะนี่เป็นรุ่น
ห้ารุ่นแล้วครับ รุ่นห้า
รุ่นห้าล่าสุดอ่ะสั่งเลยดีกว่าหมูสับไข่เค็มสี่ลูกเผือกกวนสองงาดำสอง
ห้า งาดำวันนี้หมดครับ
โอ้มากอ่ะ
เดี๋ยววันพุธวันพุธมาอีกทีไหมฮะ
งาดำมันหากินยากมากเลยสักครึ่งลูกมีไหม
ครับตอนนี้ หมดเลยครับหมดเลยครับมีแต่ไส้ได้ไหมฮะ ไส้ได้ไหมครับ
<laughs> สะเทือนใจอ่ะ
แล้วเดี๋ยวซื้อมันโถ
งั้นเป็นถั่วหวานงาขาวสองก็ได้ค่ะเผือกกวนสองหมูสับไข่เค็มสี่หมูแดงสอง
หมูแดงสอง
ได้ อยากกินงาดำ อันนี้เป็นแบบซาลาเปาดั้งเดิมที่เจินกินตอนเด็กๆเลยเด็กๆเลยกินแบบนี้จริงๆอ๋อนี่คือถั่วและงาขาวอุ้ยเด็กๆฉันก็กินแบบนี้ฉัน love ซาลาเปาไส้แบบโทนไส้หวานมาตลอดชีวิตอันนี้แบบอบน่ารักน่ากินอ่ะเธอเอาไส้หมูแดงใช่ไหมหมูแดงเป็นจีบๆร้อนนะ
อ๋อ อุ้ยร้อน
ร้อนเนาะ
นิ้วก็ไม่ครบ
<laughs> รอก่อนนะกูไม่ได้ทักนะรอบเนี้ยมันกรอบนอกนุ่มในอ่ะนี่มันก็ไม่ได้อมน้ำมันเหมือนเวลาเขาไปทอดไงนี่เขาอบเอา
ไม่เห็นมีไส้เลยวะ
มึงแดกไปหมดแล้วแนะนำเลยนะคะทุกคนกู่หลงเปาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นแต่ว่าอย่างที่เห็นก็คือสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้นี่คือวิ่งมาตลอดไม่หยุดเลยไม่หยุดเลยแต่วันนี้ไม่มีงาดำเลย <laughs> ไปร้านอื่นดีกว่า <laughs> จริงๆก็คือไปต่อร้านอื่นไปสายขนมหวานบ้างค่ะไปกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานลอดช่องสิงคโปร์เจ้าแรกในประเทศไทยเขาบอกนี่ไงสิงคโปร์โภชนาเห็นไหมเอาลอดช่องสิงคโปร์ถ้วยหนึ่งค่ะอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
เชื่อมค่ะ
อ๋อน้ำเชื่อมมันใส่อ๋อน้ำเชื่อมใส่ขนุนโอเคกี่ปีแล้วนะพี่
แปดสิบ
แปดสิบปีแล้วมาชิม
ลอดช่องสิงคโปร์ที่ไม่มีในสิงคโปร์
ที่ ใช่ขนมจีนที่ไม่มีในประเทศจีน <laughs> กล้วยแขกที่คนแขกไม่ได้กิน <laughs> แต่คนไทยกินเอองงเหมือนกันในบรรดาลอดช่องสิงคโปร์นะถ้าแบบว่าติดตราตรึงใจแบบอันดับหนึ่งในดวงใจของเจินเลยเนี่ยนะอยู่ที่เพชรบุรีแต่เดี๋ยวจะขอเทียบกับอันนี้ซะหน่อยว่ามันต่างกันยังไงดูเส้นดูเส้นอุ้ยเส้นอันนี้มันดูแบบว่าสดใสอะชิมหน่อยอืมอืมสดชื่นคือไม่หวานตัดขาแล้วเส้นก็หนึบแล้วหอมกะทิที่แบบใหม่แล้วก็หอมไอเนี่ยขนุนน่ะอืมแล้วก็น้ำเชื่อมเขาไม่หวานเกินไปอากาศร้อนๆคือเดินมาเจอแบบนี้คือแบบ the best ดีที่สุดแป๊บนึงกินยังไงนะไหนกินให้ดูใหม่ดิสดแล้ว
มันไม่หวานมากอะ
เนอะมันหวานน้อยแบบกินแบบสดชื่นเลยอ่ะดีเลยอ่ะ ปิดจ็อบเยาวราชวันนี้อย่างสวยงาม
สวัสดีค่ะ นี่เจ้าของร้านตัวจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลอดช่องสิงคโปร์ตกลงมันมาจากสิงคโปร์ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นขนมไทยค่ะค่ะ
แล้วทำไมถึงชื่อลอดช่องสิงคโปร์คะ
เออสมัยก่อนเราขายอยู่หน้าโรงหนังสิงคโปร์
เราก็เลยเรียกสั้นๆว่าลอดช่องสิงคโปร์
ค่ะไปไปค่ะ ไปไปมามาคำว่าโรงหนังก็ตัดไป
ตัดไป
เลยเรียกว่าไปทานลอดช่องสิงคโปร์กัน
อ๋อ ลอดช่องสิงคโปร์ที่อร่อยแบบดั้งเดิมมันต้องเป็นไงคะ
ค่ะ ค่ะ กะทิใหม่สดเส้นเหนียวหนึบค่ะ
แล้วก็น้ำเชื่อมก็ต้องมี
มีขนุนใส่
ขน
แล้วร้านนี้เราจะอยู่ถึงเดือนธันวานะคะ
ฮะ
จะย้ายไปอยู่ตรงไฟแดงแยกหมอมี
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดสิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง หยุดวันพฤหัสค่ะ
จำกันไว้ให้ดีๆแล้วมาชิมกันขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไง สภาพมันเป็นยังไงฮะตอนนี้
เออ มันตึงมันตึงพุงอ่ะมันตึงมากเลยตอนนี้ สิริรวมแล้ววันนี้น่าจะอายุเป็นพันปีได้ <laughs> เพราะแต่ละร้านก็คือไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบก็คือหู จริงๆแล้วอะเยาวราชอะเนาะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแหล่งรวมของกินที่มันแบบอร่อยแล้วก็เป็นตำนาน the best มีเยอะกว่านี้แต่ว่านี่คือคัดมาแล้วเราคิดว่าทุกคนน่าจะตามรอยได้แล้วก็ชอบเหมือนกันรับรองว่ามาตามตามเนี่ยไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะสำหรับตำนานเยาวราชในวันนี้ขอให้ทุกคนมามันไม่ใช่แค่แบบมีของดีแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นตอนกลางวันก็คือร้านเลิศๆเพียบนักท่องเที่ยวเขายังมาแบบว่าเดินหิ้วเดินตามกันเต็มไปหมดเลยนะเธอก็ขอให้มาตามสรรหากินด้วยกันนะคะฝากติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าแต่ละคนเนี่ยไปสรรหากินอะไรอร่อยๆมาก็มาแชร์กันนะคะแล้วเดี๋ยวจะตามไปกินบ้างสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปนอนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย